สวัสดีครับผมเกรียงศักดิ์รัตนานนท์นะครับ หนึ่งในพระพุทธหลักที่ VANDA เราเลือกที่จะนำมาทำเครื่องประดับ แล้วก็ให้กับลูกค้าของเราทุกๆคนคือหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับ ด้วยความที่แบบ ผมเป็นคนอยุธยาโดยกำเนิดนะเกิดในลุ่มน้ำเจ้าพระยาแบบ โดยแท้จริงอ่ะตั้งแต่เด็กก็จำความได้ก็เห็นหลวงพ่อโตมาแล้ว การที่ผมเลือกเหรียญพระพุทธอันดับหนึ่งของอยุธยาเนี่ยมาทำเครื่องประดับให้กับทุกๆคนเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ใช้วัตถุมงคลที่แบบครอบคลุมความมงคลจริงๆ โดยที่ผม ทุกครั้งที่ผมออกแบบเหรียญอาร์มของหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง ผมจะแบบคิดถึงว่า moment แรกที่เราเดินเข้าไป ในอุโบสถใหญ่นะเวลาเราเดินเข้าไป เราจะเห็นท่านองค์ใหญ่ ๆ แบบเหมือนมีซุ้มประตูวัด แล้วก็เดินเข้าไปแล้วจะเห็นท่านแบบอลังการอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นการออกแบบดีไซน์ของ เหรียญหลวงพ่อโตเหรียญอาร์มเนี่ยโดยการออกแบบเหรียญอาร์มเนี่ยเราจะใช้ concept การที่เหมือนเราเปิดประตูเข้าไปในวัด แล้วเราก็เห็นท่านอยู่ในนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นด้านซ้ายด้านขวาของเหรียญกับด้านบน เราจะประดับให้แบบเหมือนเป็นซุ้มประตูที่แบบเราเข้าไปแล้วพบท่านจริงๆพอเหมือนแบบเปิดเข้าไปปุ๊บแบบว้าวมีองค์พระองค์โตๆอยู่ข้างใน อันนี้คือ concept design ที่เราใช้อยู่ และด้วยการที่แบบเหรียญท่านเป็นเหรียญทรงอาร์มเหรียญทรงอาร์มโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราจะทำอะไรเยอะไม่ได้ เพราะว่าเหรียญท่านสวยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการประดับให้เรียบ แล้วก็มีเขาเรียกกิมมิคเล็ก ๆ ในการที่วาง step แต่ละตำแหน่งของเพชรเข้าไปนะ มันจะทำให้เหรียญดูเด่นมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องแต่งเยอะทำให้เรียบๆแต่ทำให้ท่านสวยสง่า อันนี้คือ concept design ทุกๆเหรียญของหลวงพ่อโตที่เราทำนะครับ